อ่าเดี๋ยวสมมติว่าพี่ทัศน์นะครับจะหาที่จอดนะครับที่ลานจอดรถนะ
อืม ค่ะ
ตอนที่พี่ขับรถนะครับมาที่ลานจอดรถเนี่ยพี่ทัศน์ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าจะมีช่องว่างทางด้านขวาหรือด้านซ้ายถูกต้อง
จะมีช่องว่างตรงไหน อ่า
โอเคนะพี่อาจจะมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาพอพี่เห็นว่าช่องทางด้านขวาว่างแล้วพี่เปิดไฟฉุกเฉินเลย
อืม
เปิดไฟฉุกเฉินเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยมาทางด้านขวานะแต่ก่อนจะหมุนพวงมาลัยมาทางด้านขวาพี่ต้องมองกระจกมองข้างด้านขวาก่อนนะ
ค่ะ
เผื่อมีรถแซง
ไปค่ะ
ขวาเราขึ้นมาโอเคแล้วก็ค่อยๆนะครับค่อยๆปล่อยให้รถไหลนะพยายามให้ตัวรถทางด้านขวานะครับชิดแนวหน้ารถทางด้านขวาประมาณเมตรหนึ่ง
อืม
กำลังสวยเลย
ค่ะ
เพราะพื้นที่ตรงกลางเนี่ยกว้างนะครับโอเคนะคันแดงผมยังไม่นับนะคันสีดำนี่คันสีดำถ้าเปรียบเทียบตรงนี้ก็คือรถตู้
ค่ะ
ก็คือคันที่หนึ่งช่องว่างที่พี่จะถอยคือ
สอง
ถ้าพี่ถอยแล้วเป็นคันที่สอง
ค่ะ
นะพี่นะคันสีขาวคือคันที่
สาม
สามให้ตัวของพี่เนี่ยนะครับอยู่ตรงกลางของรถคันที่
สาม
ก็คือรถตู้คันสีขาวคันนี้เองโอเคนะอ่า
อืม
พอได้แล้วพี่ก็หยุดรถนะครับพี่หยุดรถก่อนพอหยุดรถปุ๊บพี่ก็หมุนพวงมาลัยมาทางด้านซ้าย
ซ้าย
หมุนซ้ายให้สุดเลย
ค่ะ
ทำไมต้องหมุนพวงมาลัยทางด้านซ้ายเพราะพี่จะต้องให้หน้ารถพี่เนี่ยเฉียงไปฝั่งตรงข้าม
อืม
เพราะเราจะอะไรถอยเข้ามา
ค่ะ
นะครับแต่การที่พี่หยุดรถนะ
ค่ะ
แล้วก็หมุนพวงมาลัยซ้ายสุดนะ
อืม
จะมีผลทางทางอ้อมก็คือยางรถยนต์เนี่ยจะสึกเร็วขึ้น
อืม
เหตุผลเพราะว่าการที่รถเราหยุดนิ่งน้ำหนักของรถทั้งหมดเลยจะลงไปที่อะไรยางรถยนต์ใช่ไหมโอเคแล้วถ้าพี่หมุนไฟสุดนะดอกยางจะสึกนิดหนึ่งแต่ก็ต้องแลกกับการที่ถ้าพี่ปล่อยรถไหลไปด้วยแล้วก็พี่หมุนพวงมาลัยไปด้วยเนี่ยนะครับอาจจะยากขึ้นสำหรับมือใหม่
ยางรถ อืม
แต่พี่นะถ้าไปปล่อยรถไหลเร็วบังคับรถยากหน้ารถเราอาจจะไปชนรถฝั่งตรงข้ามก็ได้นะพี่นะเพราะนั้นหยุดรถแล้วก็หมุนพวงมาลัยซ้ายสุดแต่ถ้าพี่เก่งแล้วหรือชำนาญแล้วนะครับตัวพี่อยู่ตรงกลางของรถคันสีขาวคันที่สามพี่ปล่อยรถไหลช้าๆพี่หมุนซ้ายสุดเลยก็ได้อันนี้คือถ้าชำนาญแล้วอะไรก็ง่ายเนาะ
กลางรถ อืมค่ะ
โอเคพอพี่หมุนซ้ายสุดแล้วนะครับ มองกระจกมองข้างด้านซ้ายก่อนเผื่อมีรถทางซ้ายเขาแทรกขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าไม่มีรถทางด้านซ้ายแทรกขึ้นมาพี่ก็ ปล่อยรถไหลนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราหมุนซ้ายสุดแล้วใช่ไหมหน้ารถก็จะเฉียงไปฝั่งตรงข้าม
ค่ะ อืม
มองหน้ารถอย่าให้ไปชนรถฝั่งตรงข้าม ถ้ามีรถฝั่งตรงข้ามจอดอยู่ก็อย่าไปให้ชนนะพี่นะ และสลับมองกระจกมองข้างด้านขวาด้วย
ค่ะ
ให้ ท้ายรถด้านขวา ทะแยงอยู่ประมาณกลางช่องที่เราจะถอยคือช่องที่สอง
อืม
แต่ถ้าไม่กลางไม่เป็นไรขอให้กลางๆไว้ก่อนทำไมถึงบอกว่าไม่กลางไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเรา ขยับรถอีกอาจจะชนรถฝั่งตรงข้าม แล้วพี่ก็หยุดรถ นะครับหยุดปุ๊บ ก็อะไร คืนพวงมาลัยกลับ
ค่ะ
นะครับอพอคืนพวงมาลัยกลับเสร็จปุ๊บ พี่ก็ ค่อยๆถอยลงมาอย่างช้าๆ
อืม
แล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัย ทางด้านขวา มีหลักอย่างนี้นะมีสูตรนี้ว่าถอยด้านไหนมองด้านนั้นถอยด้านขวาเพราะช่องอยู่ด้านขวาถูกไหม
ค่ะ
ถอยด้านขวาก็ต้องมองด้าน
ขวา
แล้วก็ให้ตัวรถของเราทางด้านขวาชิดทาง รถคันสีขาวคันที่สามไว้ถูกต้อง
รถคันที่สาม อืม
เหตุผลเพราะว่าถ้าพี่ถอยเข้าซองด้านขวาแล้วให้ ท้ายรถห่างจากรถคันสีขาวก็คือคันที่สามห่างมาก ท้ายรถจะมาชนคันที่หนึ่ง
อื
ได้ง่ายๆเลย
ม
เพราะนั้น ถอยด้านไหน มองด้านนั้นแล้วชิดด้านนั้นไว้ก่อนโอเคค่อยๆถอยนะค่อยๆหมุนนะค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปเรื่อยๆโอเคถ้าหมุน เข้ามาในช่องแล้วไม่ชนรถคันสีขาวแล้วพี่ก็ไม่ต้องไปพะวงรถคันสีขาวมาก
ค่ะ
ต้องมองกระจกมองข้างด้านซ้าย
อืม
เพื่อจะดูรถคันสีดำทางด้านซ้ายนะครับอ่าพอมองกระจกมองข้างด้านซ้ายละเห็นหน้ารถเขาแล้วอ่าพี่ถอยต่อนะ เห็นท้ายรถเขาแล้วนะ
ค่ะ
นะครับ แสดงว่า ไม่ชนเขาละถ้าเห็นท้ายรถเขา
อืม
นะครับพี่ก็ถอยต่อเลย พวงมาลัยก็ยังค้างอยู่ พอถอยต่อรถตรงปุ๊บพี่ก็คืนพวงมาลัยกลับ นะครับแล้วก็ถอยลงมาได้เลยนะครับ นี่คือสมมติว่าเราถอยมา ในครั้งเดียวเข้าซองได้เลยก็คือ จบอยู่แค่นั้นเลย
อื
แต่ถ้าพี่ถอย
ม
มาแล้ว ท้ายรถด้านซ้าย นะครับ
ค่ะ
อาจจะชนรถคันสีดำได้ พี่ก็ต้องหยุดก่อน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถอยต่อไม่ได้ พี่ก็ต้อง
เดินหน้า
เปลี่ยนมาเป็นเกียร์ D เดินหน้านะครับเพราะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นเกียร์ D เดินหน้า แล้วก็ เมื่อกี้ เราหักพวงมาลัยมาทางด้านขวาสุดนะ
ค่ะ
คืนล้อให้ตรงก่อนคืนกลับมาทางด้านซ้าย ให้พวงมาลัยตรงล้อตรงก่อนอ่ะพอคืนพวงมาลัย ตรงล้อตรงพี่มองข้างหน้าแหละเพราะถ้าพี่กำลังจะเดินหน้าพี่มองข้างหน้าแหละ ไม่มองกระจก
ค่ะ
เพราะบางคนกำลังจะเดินหน้าแต่ไปมองกระจกมองข้างก็คิดว่าตัวรถเราชิดซ้ายอยู่นั่นไม่ใช่ เพราะถือว่ามองผิดทางอยู่
อ
นั้นพอเราเปลี่ยนเป็นืเกียร์ดีเดินหน้าพี่ต้องมองอะไร
ม
ข้างหน้าอ่ะมองข้างหน้าพี่เห็นเลยว่าหน้ารถเอียงด้านไหน
ข้างหน้า
ขวาไหมเอียงขวาเยอะด้วยเอียงขวาเยอะเขาต้องหักอะไรเยอะหักซ้ายเยอะอ่าหักซ้ายขึ้นไปตั้งรถขึ้นไปใหม่
ค่ะ ซ้าย อืม
โดยส่วนมากแล้วนะครับเส้นฝั่งตรงข้ามจะเป็นแนวเดียวกับเส้นฝั่งของเรา
อ๋อ
หรือเรียกง่ายๆคือเส้นสีเหลืองฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายก็จะเป็นแนวเดียวกับเส้นสีเหลืองฝั่งของเรา
นี่ช่องจอด ค่ะ อืม
เพราะนั้นพี่อาจจะสังเกตเส้นสีเหลืองฝั่งตรงข้ามก็ได้ให้หน้ารถของพี่เนี่ยขึ้นไปอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสีเหลืองด้านซ้ายกับด้านขวาก็ได้อ้างอิงเส้นข้างหน้าเป็นหลักก็ได้เพราะว่าเส้นฝั่งของเราอาจจะมองยากหน่อยหรือถ้ามีรถฝั่งตรงข้ามจอดอยู่ก็ให้หน้ารถเราอยู่ตรงกับหน้ารถเขาฝั่งตรงข้ามก็ได้เพราะถ้าถ้าเขาอยู่ตรงกลางเหมือนกันอ้างอิงกับรถเขาก็ได้อ้างอิงกับเส้นฝั่งตรงข้ามก็ได้โอเคนะอ่าสมมติตอนนี้หน้ารถเอียงอะไร
อื ม อืม อืม เลี้ยวขวา
เอียงขวาสมมติเอียงเยอะเลยนะเอียงเยอะพี่ก็หักขวาเยอะเลยหักเยอะเลยเอียงเยอะก็หักเยอะหักขึ้นไปเพื่อตั้งรถขึ้นไปใหม่ให้ตรงอ่าพอตั้งรถตรงปุ๊บหยุดนะครับเมื่อกี้เราหักซ้ายสุดใช่ไหมพอหน้ารถเอียงขวาพอรถตรงปุ๊บเราก็คืนอะไรกลับเพื่อให้ล้อตรงอ่าคราวนี้พี่มองกระจกแหละมองกระจกแหละมองกระจกข้างซ้ายข้างขวาแหละเพื่อดูเส้นทางด้านซ้ายกับด้านขวาของเราแหละนะครับแล้วพี่ก็ถอยถ้าท้ายรถสมมติท้ายรถเอียงซ้ายถอยแล้วท้ายรถเอียงซ้ายก็หักไป
หักขวา
ขวาพอรถตรงขึ้นกลับถ้าท้ายรถเอียงขวาก็ต้องหักเอาขอโทษที
หักซ้าย
ท้ายรถเอียงขวาต้องหัก
ขวาหักซ้าย
ซ้ายพอรถตรงก็คืนกลับถ้าท้ายรถเอียงซ้ายก็หัก
ขวา
ขวาพอรถตรงก็คืนกลับนี่ก็คือการแก้ไขเพื่อที่จะถอยลงมาให้รถอยู่ตรงกลางระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ
อื ม
นี่คือหลักการถอยหลังเข้าซองรัศมีอะไรรัศมีกว้าง
อืม
นะครับก็เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วก็ลองไปฝึกดูนะครับสวัสดีครับ